มีหนังหลายเรื่องครับที่ถูกลืมไปตามกาลเวลา แต่บางเรื่องก็ไม่ได้แค่ถูกลืม มันหายไปเลยครับ หายไปแบบที่ไม่มีใครเคยเห็นมันอีกครับ และคลีโอพัตราปี 1917 ครับ คือหนึ่งในหนังเหล่านั้นครับ หนังเงียบสุดอลังการที่ว่ากันว่าอาจจะเป็นหนังคลีโอพัตราที่ดีที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา แต่เราจะไม่มีวันได้รู้ เพราะมันหายสาบสูญไปเกือบจะหมดแล้วครับ ทำไมหนังเรื่องนี้ถึงสำคัญ มันหายไปได้ยังไง และมันส่งอิทธิพลอะไรต่อโลกภาพยนตร์ มาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ คลีโอพัตราครับปี 1917 เป็นหนังเงียบฟอร์มยักษ์ครับที่สร้างโดย Fox Film Corporation ครับ และนำแสดงโดย Theda Bara ดาราหญิงที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งหนังเงียบครับ และแวมหรือเฟมฟาตาลคนแรกๆของฮอลลีวูดครับ ขออนุญาตอธิบายขยายความคำว่าแวมแล้วก็เฟมฟาทาลก่อนนะครับ แวมเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นแวมไพร์นั่นแหละครับ ย่อมาจากแวมไพร์เนาะ แต่ในบริบทของหนังเงียบนะครับ หมายถึงหญิงสาวที่มีเสน่ห์เร้าอารมณ์ และมีพลังสะกดจิตใจชายหนุ่มให้ลุ่มหลงเหมือนถูกดูดพลังชีวิตไปเลยครับ เหมือนแวมไพร์ที่ดูดเลือดนั่นเลยนะครับผม คำนี้นะครับมาจากตัวละครในบทกวีนะครับ ชื่อ The Vampire ปี 1897 ครับ ที่พูดถึงหญิงสาวที่ใช้เสน่ห์ล่อลวงชายหนุ่มให้พินาศนั่นเองครับ Theda Bara คือนักแสดงที่ทำให้คำว่าแวมโด่งดังในยุคหนังเงียบครับ เพราะเธอมักรับบทเป็นหญิงร้ายที่ทำให้ชายหนุ่มตกอยู่ในหายนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคำคือ femme fatale คืออะไร มันเป็นภาษาฝรั่งเศสครับ แปลตรงตัวว่าหญิงอันตรายนั่นแหละครับ และมีความหมายคล้ายกับแวมเลยฮะ แต่เน้นไปที่ผู้หญิงครับที่ฉลาดเจ้าเล่ห์และใช้เสน่ห์ของตัวเองเพื่อนำชายหนุ่มไปสู่จุดจบที่เลวร้ายครับ เฟมฟาทาลเนี่ยที่โด่งดังในหนังแนวฟิล์มนัวยุค 1940 นะครับ ต่างจากแวมที่อาจมีภาพลักษณ์ลึกลับ และอำนาจลี้ลับ เฟมฟาทาลมักเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แบบโลกีและใช้จิตวิทยาควบคุมเหยื่อครับ สรุปกันสั้นๆเลยดีกว่า แวมเนี่ยคือหญิงสาวที่มีเสน่ห์ดึงดูดลึกลับอันตรายคล้ายแวมไพร์ครับ ส่วนเฟมฟาทาลเนี่ยก็คือผู้หญิงที่ใช้ความฉลาดและเสน่ห์ในการหลอกลวงชายหนุ่มนะครับไปสู่ความพินาศครับผม ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยคำพวกนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังใช้อยู่ไหม แต่เดาๆก็น่าจะจางหายไปตามกาลเวลาแล้วล่ะครับ เอาล่ะ เราวกกลับมาหนังของเรากันดีกว่านะครับ หนังเรื่องนี้กำกับโดยเจ กอร์ดอน เอ็ดเวิร์ดส์นะครับ และเป็นหนึ่งในหนังที่ใหญ่ที่สุดของยุคนั้นเลยครับ มีฉากอลังการ costume สุดเวอร์วัง และเล่าเรื่องราวของราชินีอียิปต์ในแบบที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ ความเย้ายวน และโศกนาฏกรรมครับผม Theda Bara เนี่ยก็เป็นดาราที่น่าจับตามองสุดๆเลยครับ เธอสร้างภาพลักษณ์ของราชินีคลีโอพัตราที่แตกต่างจากเวอร์ชั่นอื่นๆก่อนหน้าครับ โดยลุคที่แปลกตาและลึกลับครับ ทำไมคลีโอพัตราปี 1917 ถึงถูกยกให้เป็นหนังที่สำคัญขนาดนี้ เพราะมันคือหนึ่งในหนังมหากาพย์เรื่องแรกๆเลยครับ ที่เล่าเรื่องราชินีอียิปต์แบบเต็มรูปแบบ โดยที่มี production ใหญ่สุดๆเลยสำหรับยุคนั้นนะครับ หนังเรื่องนี้ยังเป็นจุดสูงสุดในอาชีพนะครับของ Theda Bara ซึ่งเธอถูกมองว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงหญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดของหนังเงียบครับ ถ้าเรามีคลีโอพัตราปี 1917 ให้ดูวันนี้ เราอาจจะเข้าใจภาพลักษณ์ของเธอมากกว่านี้ก็ได้ครับ แล้วทำไม หนังที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ถึงไม่มีใครเคยเห็นอีกเลย คำตอบคือมันหายไปนะครับ ก็ตอนที่ไฟไหม้ครั้งใหญ่ของ Fox Studio ปี 1937 นั่นแหละครับ ในยุคนั้นนะครับ ฟิล์มหนังเงียบเนี่ย ก็อย่างที่รู้กันว่าทำมาจากไนเตรต ซึ่งติดไฟง่ายมากๆครับ ไฟไหม้ครั้งนั้นเผาผลาญ footage หนังไปนับพันๆม้วนครับ รวมถึงคลีโอพัตราปี 1917 ด้วยนั่นเองครับ ตอนนี้สิ่งที่เหลืออยู่มีแค่ไม่กี่ภาพนิ่ง โปสเตอร์ แล้วก็บันทึกบางส่วนเท่านั้นครับ footage ก็มีอยู่แค่นิดเดียวเท่านั้น นะครับ แม้ว่าคลีโอพัตราปี 1917 จะหายไปเนี่ย แต่มันก็ส่งอิทธิพลให้กับหนังเวอร์ชันหลังๆครับ พวกหนังที่ คลีโอพัตราปี 1934 หรือว่าปี 1963 ก็ตามนะครับ Theda Bara เนี่ยก็ยังเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ให้ตัวละครหญิงลึกลับ และเย้ายวนในหนังอีกหลายเรื่องเหมือนกันตั้งแต่หนังเงียบยุคทองไปจนถึงยุคฮอลลีวูดใหม่เลยครับ เป็นไปได้ไหมที่เราจะได้เห็นคลีโอพัตราปี 1917 อีกครั้งหนึ่ง อาจจะครับ เพราะมีหนังเงียบหลายเรื่องที่เคยคิดว่าสูญหายไปแล้ว แต่ถูกค้นพบในคลังฟิล์มเก่าในที่ต่างๆทั่วโลกครับ ถ้ามีใครค้นพบ footage ของคลีโอพัตราที่ไหนสักแห่ง มันจะเป็นหนึ่งในการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์เลยครับ โดยเฉพาะการค้นพบ footage ที่ หนังเต็มเรื่องครับผม แค่คิดภาพการให้ดูคลีโอพัตราเต็มเรื่องเนี่ย ปี 1917 production อลังการ ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง และมันจะสุดยอดและอลังการแค่ไหนเหมือนกัน เรายังมีความหวังว่าวันหนึ่งนะครับคลีโอพัตราเนี่ยอาจจะกลับมาอีกครั้งก็ได้ครับ คลีโอพัตราเป็นหนึ่งในหนังที่หายไปครับ แต่ตำนานของมันก็ยังอยู่ มันคือหนึ่งในหนังที่คนอยากดูมากที่สุด แต่ไม่เคยมีโอกาสได้เห็น ไม่มีโอกาสได้ดูกันเลย แล้วคุณล่ะครับคิดยังไงครับ คิดว่าหนังเรื่องนี้อาจจะถูกค้นพบได้ในอนาคตไหม หรือมีหนังเรื่องอื่นที่คุณคิดว่าสูญหายไปอย่างน่าเสียดายอีก คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ แต่คนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับ คุณได้สิทธิพิเศษก่อนใครเลยครับ เพราะว่าผมมี footage หนัง คลีโอพัตราปี 1917 ที่เพิ่งค้นพบเมื่อปีที่แล้ว ความยาวประมาณไม่ถึง 1 นาทีครับ แต่ว่ามันสามารถแสดงให้เห็น ฉากอลังการ แล้วก็ ความทุ่มทุนสร้างในสมัยนั้น ความจริงครับก่อนหน้าที่จะค้นพบ footage นี้นะ มีการค้นพบ footage ก่อนหน้านี้ก็คือมี 10 วินาที แค่ 10 วินาทีเท่านั้นเอง ของ Theda Bara ใน เรื่องคลีโอพัตราปี 1917 นะครับ อันนี้คือ 10 วินาทีที่ว่านั้น นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับผม